โอเคขอบคุณมากครับ เดี๋ยวพี่จะพยายามซื้อ ให้ทัน โอเคขอบคุณครับวันที่ 25 นะครับได้เวลามาดูของจริงครับเป็นไงบ้างฮะ นี่มัน Evo ด้วยว่ะ ทุกคนนะอยู่ในมือละ ของจริงแล้ว ขอเอาไส้ออกได้ไหมไส้ เพื่อจะได้ ดูน้ำหนักนะ
มีที่ชั่งลองชั่งได้
เอาลองชั่งดู งั้นเราแอบดูนะแอบ
ที่เรา
8.5อ๋อ UK 8,000 นะโอเค วางต้องวางพื้นเรียบ
ไม่ต้องลองชั่งข้างนี้อันนั้นมันจะนับกันจะนับป้าย
อ๋อนับป้ายโอเค อ๋อ โอ้หน้าผ้าดีมากอะ ทุกคนหน้าผ้าดีมาก หน้าผ้าดีมาก เรา reset ยังไงเอ่ย204 อันนี้ไซส์9 US นะไซส์9 US เอามาดูพื้นดีกว่าพื้น อ๋อพื้นมันคล้ายๆ เป็นยางนะพื้นเป็นยางนะ
แยก
อันนี้เป็นยาง Continental โอ้ดีซื้อครับซื้อแน่นอน Adizero
น่าจะ โอ้โห
โอ้โฟมนุ่มมากเลยอะ ซื้อครับซื้อต้องซื้ออะ โอ้แพดก็โอเคนะแพด
เป็นแยกชายหญิงของตัว อันนี้มันเข้ามาแค่ของไซส์5กับไซส์
39ทุกคนจะบอกว่าหน้าผ้าแม่งโคตรดีอะหน้าผ้าแม่งดีมาก พี่ขอเหยียบได้ไหมเหยียบได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้นะโอเค ฮะ
ดูดิอันนี้ของผู้หญิงแยกชายหญิง
จองเนาะ เดี๋ยวทำตามกติกา
ใช่น่าจะมีเปิดลงทะเบียน
โอเค ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวพี่จะพยายามซื้อให้ทัน